สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ โอ้ทำไมมันเอียงเอียงเงี้ยวะ ตัวนี้จะใช้ผานอิสระนะ ซึ่งผานอิสระนี้จะ ใช้ได้ดีมาก ก็คือไถได้ลึก แต่เขาบอกว่าปรับผานค่อนข้างจะยากครับ และการบำรุงรักษาผานในเวลา เวลามันเสียขึ้นมาเนี่ยแต่ละลูก มันจะ ใช้ลูกปืนนะ ซ่อมค่อนข้างจะแพงครับ ถ้าลูกปืนแตก แต่กว่าจะแตกก็ นานกัน อันนี้น่าจะ ถ้าเราจะเอาออกเป็นผานสามผานสี่ผานห้าอะไรก็ได้นะ ก็คือถอดออกได้เลยครับเป็นผานอิสระ ประมาณนี้ครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่เพราะว่าการบำรุงรักษาค่อนข้างจะแพงครับ ใช้เงินค่อนข้างจะแพง ถ้าคนรู้จักใช้ก็ <laughs> มันไม่แตกง่ายๆครับ คุณลุง เห็นไหม เราสามารถถอดออกได้นะ หนึ่งสองสามข้างหน้าเนี่ย ถอดออกมาได้เลย ทำเป็นผานสามก็ได้ ผานบุกเบิก <laughs> น่าจะได้นะ อันนี้ไถไร่ละ สองร้อยแปดสิบบาทครับ รถไถจะได้เปรียบก็คือตอนนี้แหละ ก็คือถ้า ได้ไถแล้วก็ต้อง ปั่นโรตารี่ครับ โอ้ตรงนี้ ค่อนข้างจะได้ลึก เก็บมันไม่หมดเลยด้วยนี่ หญ้าเยอะครับ ฝนไม่ตกเลยแถวนี้ เนี่ยถ้าตั้งตั้งผานไม่ได้ดีมันจะออกเฉียงๆเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขา ใช้สูตรไหนในการตั้ง เอาใครที่ใช้ผานอิสระคอมเมนต์มาครับว่าใช้ดีไหม และเวลาเสียนี่ซ่อมใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับแต่ละผานก็ใช้ลูกปืนกันนะ สำหรับคูโบต้าครับ อันนี้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด บางคนก็บอกว่าใช้ดีบางคนก็ว่าใช้ไม่ดี เราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ แต่มันก็ไถได้เสมอดีนะ ไม่สูงไม่ต่ำ ดูดูไปผานก็ไม่ติดพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยไม่ไม่ไปพันนะเพราะว่าตรงกลางมันอิสระครับ ผานผานใครผานมันอยู่แล้ว สวยไถได้สวยมาก เนี่ยในตรงนี้มันแข็งยังเข้าเลย แต่เข้าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่